นายเรียกใช้ผม มีอะไร
แกไปกับฉัน นี่แหละ ความลับของห้วยแสงจันทร์
นายอนุญาตให้ผมเข้ามาที่นี่แล้วเหรอครับ
ใช่ เพราะตอนนี้แกเป็นคนของไร่บรเพชรเต็มตัวแล้ว ต่อจากนี้ต้องทำงานให้ฉันอย่างจงรักภักดีเข้าใจไหม
แน่นอนครับนาย ผมสัญญา ว่าผมจะทำงานให้นายอย่างจงรักภักดี
ดี
เดี๋ยวนายพามันมาที่นี่ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมฉันจะพามันไม่ได้ ก็มันมาช่วยงานเรา
แต่ผมไม่ไว้ใจน้ำหน้าของมัน
แต่ฉันไว้ใจ ใครกล้าขัดคำสั่งฉันล่ะ
ไม่เอานะ เราทำงานกันเป็นทีมนะ เราก็ต้องสามัคคีกันเข้าไว้สิ แก๊งไหนแตกแยกกันเอง มันไม่เห็นจะอยู่รอดกันสักแก๊งเลย ฉันเนี่ยมาใหม่ ถ้านายมีอะไร ก็แนะนำฉันได้นะ
เห็นไหมไอ้วง ในเมื่อแกมาก่อนแกก็ช่วยแนะนำมันหน่อยก็แล้วกัน
ครับนาย
ส่วนพวกแก คืนนี้เตรียมตัวให้พร้อมนะ ของมาถึงเมื่อไหร่ก็เริ่มผลิตได้ทันที
ว้าย นี่กูหงุดหงิดจนจะเป็นบ้าอยู่แล้วนะอิน กูต้องฆ่าอัคนีด้วยมือของกูให้ได้
มันเป็นคนโปรดของนายขนาดนั้นน่ะ พี่จะฆ่ามันได้เหรอ
ได้ดิวะ ถ้าไอ้วงจะทำนะ ในบาร์ก็ห้ามไม่ได้หรอกเว้ย
ถ้างั้นพี่ต้องหาโอกาสเก็บมันเงียบๆไม่ให้นายรู้
กูทำแน่ แต่ก่อนกูจะฆ่ามันนะ กูจะทรมานมันให้สะใจ
พี่วง แต่ถ้าพี่เก็บมันไม่สำเร็จ มันต้องแย่งทุกอย่างไปจากพี่ ทั้งความไว้ใจของนาย ทั้งคุณหนูบานชื่น เผลอๆนายอาจจะยกไล่บริเพชรนี้ให้มันสืบทอดหน้าต่อไปก็ได้นะพี่
มึงเนี่ยนะ มึงจำไว้นะไอ้อิน ไล่บอระเพ็ดและคุณหนูบานชื่น ต้องเป็นของกูคนเดียวมึงเข้าใจไหม
เดี๋ยวขึ้นไปพักผ่อนนะลูก ไม่ต้องไปทำงานช่วงนี้พักยาวเลย แล้วก็ไม่ต้องออกไปไหนด้วยอยู่บ้านนี่แหละ
พ่อคะ นุชขอคุยกับพ่อตามลำพังได้ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะแม่ลูกพ่อมีธุระ
นุชจะคุยกับพ่อตอนนี้ค่ะ
ผมว่า ครับเดี๋ยวยังไงผมไปรออยู่ในห้องทำงานก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เชิญคุยธุระกันตามสบายกันครับ
มีอะไรว่ามา
ทำไมพ่อต้องทำอย่างกับนุชเป็นนักโทษด้วยคะ พ่อกักขังนุชไว้ที่โรงพยาบาลไม่พอพ่อยังจะมาขังนุชไว้ในบ้านอีกเหรอคะ
ก็พ่อรู้ทันไงว่าตำรวจน่ะต้องมาหาลูกอีก
ทำไมอะคะพ่อนุชไม่เข้าใจอะ พ่อมีเหตุผลอะไรถึงได้เกลียดผู้กองเผด็จนัก
แล้วลูกมีเหตุผลอะไรถึงได้ชอบไอ้ผู้กองนั้นนักหนา คราวที่แล้วก็ไอ้คิม อย่าบอกนะว่าคราวนี้พ่อจะต้องเป็นห่วงลูกกับไอ้ผู้กองนั่นน่ะ ไม่มีทางมันไม่เกิดขึ้นแน่
นุชโตแล้วนะคะพ่อ นุชคิดเองเป็นนุชรู้ว่าอะไรคืออะไรค่ะ แล้วพ่อก็น่าจะรู้ด้วยว่ายังไงพ่อก็ห้ามนุชไม่ได้หรอก
ก็ลองดูสิ พ่อเลี้ยงลูกตั้งแต่เล็กจนโตตามใจมาตลอดนะ ถ้าตอนนี้คิดจะลองดีกับพ่อแล้วก็ จะต้องเสียใจแน่นุชกันดา คราวนี้ฉันต้องการล็อตใหญ่นะ แกผลิตได้เท่าไหร่ ฉันเอาหมด และเรื่องเงินในกระเป๋าฉันนะไปถึงไหนแล้ว
เงิน20 ล้านในกระเป๋าที่หายไปนะครับ
ก็ใช่อะสิเจอหรือยัง
ยังเลยครับนาย
ถ้าอย่างนั้นเลิกหาได้แล้ว แกกับฉันมารับผิดชอบกันคนละครึ่ง ส่วนของแก ใช้ฉันมาเป็นยา
ถ้านายต้องการอย่างนั้น ได้ครับ ใครวะเก็บกระเป๋านั่นไป พวกแกทำงานกันไม่ได้เรื่องเลย กระเป๋าใบเดียวป่านนี้ยังหาไม่เจออีกนะ
ฮัลโหลครับคุณนุช ผมกำลังจะโทรไปลาคุณนุชอยู่พอดีเลยครับ
ลาอะไรกันคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ คือว่า ผมมีธุระสำคัญนะครับที่จะต้องไปต่างจังหวัด2-3 วันนะครับ ก็เลยอยากให้คุณนุชรักษาตัวดีๆ จะได้หายไวๆกลับมาเป็นคุณนุชคนเดิมที่คล่องแคล่วแล้วก็เอาแต่ใจเหมือนเดิม
นี่ คุณกำลังว่าฉันอยู่นะคะ
เอ้าผมเปล่าว่านะผมกำลังชมต่างหาก
อ๋อ นี่เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าตำรวจเขาชมกันอย่างนี้เหรอ คุณพ่อ
อย่าโทรหาลูกสาวฉันอีกนะ ถ้าแกโทรมาอีกแล้วก็ ฉันจะทำให้แกสิ้นชื่อจากวงการตำรวจเนี่ย
คุณพ่อคะ
พ่อเตือนลูกแล้วนะ ไม่รู้จักฟังเลย คราวนี้พ่อจะไม่ใจดีแล้ว ไม่ต้องใช้เลยโทรศัพท์เนี่ยกลับขึ้นห้องนอนไปได้แล้วไปสิ ไป